สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนออาการเพิ่ม widget นะคะ ตัว Contact นะคะ เวลาเราแตะเนี่ยก็จะกดโทรได้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็เลือกโทรได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ บน ios สิบหก นะ ทุกคนจะต้องเป็น ios สิบหก ก่อนนะคะ นี่ ใครที่รอตัวเต็มก็รอกันอีกสักพักนะคะ นี่เนาะ สำหรับใครที่เป็นเบต้าแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ วิธีการนะคะก็คือให้เราไปดาวน์โหลดตัว TestFlight ก่อนนะคะ อ่า TestFlight เนาะ อ่า คือ คือแอปตัวนี้นะคะทุกคน แอปตัวนี้ เขาจะเอาไว้ใช้ในการทดลองทดสอบแอปที่จะที่ไม่มีบน App Store นะคะ ที่กำลังพัฒนาอยู่นั่นเองเนาะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ หนึ่ง จะต้องดาวน์โหลดตัวนี้มานะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนเข้าลิงก์ใต้คลิปนะคะ นี่ ลิงก์ใต้คลิปตรงนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเข้าไปแล้วก็กด Open in TestFlight ได้เลยนะคะ อ่า มันจะขึ้นแอปตรงนี้นะคะ Lock Screen Contact Widget ให้เรานะคะ เราก็ตอบรับนะ ตอบรับเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาตรงนี้ได้เลย เข้ามาตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็ create widget ได้เลยนะคะ เราจะเอาเบอร์ของใครนะคะขึ้นนะ นี่ เราจะเอาเบอร์ของใครขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะ อ่า ขึ้นแบบนี้นะคะ รูปภาพเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งให้เป็นแบบนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อย พอเราเลือกแล้วเนี่ย เราจะให้เป็นแบบไหน ส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่า อ่า FaceTime นะคะ โทรเฉยๆเนาะ อันนี้เราจะให้เป็นแบบไหนนะคะ แสดงภาพไหมนะคะ หรือแสดงเป็นอีโมจินะคะ เช็ค image ตรงนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนรูปภาพได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็กด confirm ได้เลยนะคะ เราก็ใส่ไปเนาะ อ่า ใส่ชื่อไป ชื่อ widget นะคะ ก็ widget สาม ตรงนี้นะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะใส่ได้ จะใช้ได้สามตัวเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เข้ามาตั้งค่าหน้า Lock Screen นะคะ ก็เข้ามาแก้ไขปกตินะคะ เสร็จเรียบร้อยก็กำหนดเองด้านล่าง ทีนี้เราก็กดเพิ่ม widget เข้าไปนะคะ อันนี้มันน่าจะเต็มนี่นะ แตะเข้าไปแล้วก็ลบตรงนี้ออกเนาะ อ่า อันนี้เราเพิ่มไปแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มอีก นี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ดูเนาะ อัน อันที่เป็นอันใหม่นะคะ อ่า อันนี้ไม่ขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าทำไมถึงไม่ขึ้นนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเลือกใหม่นะ อ่า เดี๋ยวเราน่าจะต้อง create ใหม่ create นะ แล้วก็เลือกใหม่ กด confirm นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ Widget จะเต็มแล้วนะคะ เราก็แทนตัวนี้แล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่ามันเต็มแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะเอาแทนตัวนี้ จะเอาแทนตัวนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวลองดูเนาะ อ่า Widget น่าจะเต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน ลบก่อนนะ อ่า สมมุติทุกคนได้ตัว Widget มาแล้วก็แตะแบบนี้นะคะ มันก็จะไปเพิ่มให้เราเนาะ อ่า ก็มันจะได้แบบนี้นะคะ ลองไปเพิ่มกันดูนะคะ แต่หลักๆน่าจะไม่เกินสามตัวนะคะ แต่เมื่อกี้มีสองตัว แต่ว่าตัวที่สามไม่ได้นะคะ อ่า อาจจะต้องลบ ลบ Widget ก่อนนะคะ แล้วค่อยสร้างใหม่ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ทำไว้อยู่แล้วเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับใครที่อยากทำเนาะ สำหรับ iOS สิบหก นะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ